ต้นก้ามปูค่ะ สวยงาม กำลังสู่ฤดูฝน ต้นไม้ก็สวยงามนะคะ พาชมต้นไม้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นพวก มี ขมิ้นชันนะคะ แล้วก็ สมุนไพรค่ะ พวกสมุนไพรต่างๆ ว่านต่างๆนะคะ แล้วก็มี นี่ค่ะ บอนที่เอาลงดินไว้นะคะ สวยงามค่ะ จากกรุงเดนมาร์ก ตอนนี้คือเพิ่งย้ายเข้ามานะคะ ก็ยังไม่ฟื้นดี เป็น ต้นถุงเงินถุงทอง เขาไม่ค่อยสวยก็เลยย้ายลงดินนะคะ กำลังจะแตกหน่อนะคะ นี่ค่ะ กำลังใกล้แล้ว กำลังสวยงามเลยค่ะ ต้นแสงเงินแสงทองนะคะ ตอนนี้เขายาวมากแล้วนะคะ เดี๋ยวอาทิตย์นี้จะทำการปักชำนะคะ จะเป็นพวกอากูนิมานะคะ เนี่ยค่ะ ถูกฝนแล้วหน้าฝนสวยมากเลยค่ะ ทั้งถูกฝนถูกแดดนะคะ
เออ เขาขายเอาลงมาว่า เนี่ย